เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลฟ์เกตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้คือที่จริงจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Miko Series เนาะแต่วันนี้ได้ข่าวว่าไกอากับคีมูนนะครับผมสองตัวเนี้ยมันกลับมาเกิดนะครับผมเพื่อมาปราบเอลินโดยเฉพาะคือเห็นได้ยินคร่าวๆว่าไอ้ไกอากับเอลินอ่ะมันสามารถปราบได้แต่เหมือนแบบว่าการปราบอะของถ้าเป็นคีมูนมันสามารถปราบได้ใช่มันปราบได้แต่เอลีนแต่ว่าถ้าเป็นไกอามันจะปราบได้เฉพาะบางด่านนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกันสองตัวก็คือมีไกอากับอีกตัวละครหนึ่งก็คือเอลีนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าผมเอลีนเอ่อรู้สึกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอลีนต้องพูดคีมูนนะครับผมก็คือตอนเป็นน้องรักเนาะเป็นน้องรักของเมโลดี้ของคนหลายๆคนนะครับผมนี่นี่ครับผมเป็นอีโวคีมูนเลยว่าได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะผมซึ่งวันนี้เราจะเล่นตำนานไก่อาก่อนแล้วกันนะครับเราจะเล่นกันทั้งหมดสอง turn ด้วยกันสองครั้งด้วยกันนะครับผมเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่หวังว่าคงน่าจะเจอยากนะผมเพราะว่าในแผนที่ arena บอกเลยว่าเดือดมากคือเดือดจริงๆเลยว่าได้นะผมคือมันมันจะเดือดก็เดือดนะบางทีแม่งก็เออไม่เดือดก็คือแบบเป็นมันก็ไม่เดือดอะ <laughs> เออบางทีเลยนะครับผมโอเคผมขออนุญาตเปลี่ยนจี้ก่อนนะผมจี้คือผมมีจี้ดูดแล้วไงอีจี้ตัวนึงผมน่าจะเล่นแบบเป็นจี้เพิ่มค่าผ่านทางโดยเฉพาะอะจี้ที่จะใส่จะเป็นต้องเป็นจี้เพิ่มค่าผ่านทางเท่านั้นนะเพราะว่าไอ้จี้อื่นอ่ะมันไม่ได้แล้วไงเพราะว่าส่วนใหญ่เออออฟล็อกอ่ะมันจะอยู่กับจี้แบบจำพวกเอ่อพวกการก่อสร้างมากหมดเลยนะครับผมอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเอาเอาเอางั้นผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมเป็นบัตรเชิญเอาแบบเป็นบัตรเชิญนี้ผมคือผมน่าจะเรื่องผมนี่ครับผมไอไม่ใช่บัตรเชิญกับดักต้องเป็นอันไหนวะเนี่ยเดี๋ยวคือจี้ไม่มีเยอะจริง <laughs> จี้โคตรมีเยอะเอาเป็นอันนี้กันนะครับผมตุ๊กตาซัมเมอร์อืมเอาเป็นอันนี้ก่อนตอนนี้คือใส่ได้ใส่ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมว่าเกมจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปไปกันเลยเอาแล้วครับผมตาแรกเรามาเจอกับน้องนกนะครับผมก็เป็นนกที่มีชื่อว่าอ่าเป็นเจจาตูนนะครับผม Bird เอ่อ Bird Brain นะครับผมมันสมองนะครับผมอืมชื่อ <laughs> มันสมองของใครหลายๆคนแต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเกรียนอยู่นะความสามารถพิเศษก็คือเรียกฝ่ายตรงข้ามภายในแถวอะป๊าบ อัน <laughs> นี้ถือว่าเกรียนอยู่เกรียนอยู่สร้างหลุมดำอืมแล้วก็ทอย double สองดูดิดูดิว่าจะทำยังไงจะทำไงตกเลยมาร์กแล้วก็จะเรียกเลยเหรอเออนั่นไงตกเลยมาร์กแต่ไม่เรียกครับผมเพราะว่าไม่มีใครอยู่ทอยครับผมอืมเจ็ดอุ้ยทอยแม่นอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป โอเค ทอยสี่ครับผม เรามีอัตราการ double อยู่ คือ คือออฟที่ผมได้เป็นออฟ double ด้วยไงนะครับผมแล้วแม่เหล็กอ่ะผมเล่นเป็นเขาเรียกว่าออฟที่ถือว่า มัน <gasps> ไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่เลยนะครับผม มาเราจะทอยสิบสองครับ เพิ่มความแม่นหูได้สิบไอ้สัสเอ้ยโอ้ยยากยากยากอยู่อ่ะทอยห้าครับ อืม โอเค มา ปะสร้างครับผม สามหลังไปเลย ไม่กลัว ชึบสร้างหลุมดำมาจ่ายครับผม จ่ายค่าผ่านทาง ดูซิ เก็บค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าแพงอยู่นะ เราไม่มีตัดนางฟ้าครับผม เนี่ยคือข้อเสียอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้เล่นแบบเล่นออฟตัดนางฟ้า คือโคตรโคตรเสียดายจริงๆ คือเป็นผมผมเสียดายมากนะครับผม มาทอย สิบสองครับ เราเดินหน้าไปเลย เดี๋ยวเราจะดูดมา ดูดมาเลย ชึบดูดมา โอเค เรียบร้อย น่าจะ น่าจะแหลกอยู่ เจ็บอยู่นะ โอเค มา ตาแรกเราก็ ก็ชนะเนาะ ตาแรกก็ถือว่าชนะ เดี๋ยวมาดูตาที่สองกัน คือถ้าเกิดเรายังไม่ได้เจอแบบพวกอีตัวละครพวกเอลีนอะถ้าเจอเอลีนน่ะน่าจะสู้ยากอยู่นะสำหรับผมอะคือผมน่าจะสู้ยากอยู่ เพราะว่ามันก็เคยขีดอยู่รอบนึง เอลีนไม่เหี้ยจริง ยอมรับเอลีนไม่เหี้ยมากนะครับผม โอเค ตาที่สองเราเจอกับ โอ้อนูบิส ไอตัวเนี้ยก็อีกตัวหนึ่งที่เอามาแก้ไกอาได้นะครับผม อีโวอนูบิส อืม ที่ถือว่าเป็น original ใหม่หมดเลยนะผม ก็จะมีหมวกไทเทเนียม ลูกบอลโล่ อาอุกากิสีเรืออวกาศ เมินหมัดสวิต แต่ไม่มีออฟป้องกัน ก็ถือว่าใช้ได้ โอเคครับผม มา ตอนนี้คือเราไม่มีพวกแบบออฟอ่าเราไม่มีออฟป้องกัน แค่เนี้ยเราขาดแค่ออฟป้องกัน โอ้ย หินอยู่นะ ไม่ใช่มีหินหินอยู่หินอยู่ โดดครับ โหแลนด์มาร์คไม่ออก อุปกรณ์สร้างแลนด์มาร์คเราไม่ออกเลย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ย้ายครับ โอเค จัดค่าผ่านทาง ลูกบอลออก มึงออกดีเกินไอ้ลูกบอลเนี่ย โอเค มา ดูกัน เรามาดูกัน ทอยเจ็ดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า จะออกไหม คือขยันออกเกิน โอ้ แล้วหมอกอยู่นั่นด้วย เฮียยากอยู่ ยากอยู่ หมอกอยู่นั่นด้วย โอเค เอาตรงนี้ครับ อืมยากอยู่นะ ยากอยู่ยากอยู่โอเคสร้างหลุมดำครับ สร้างครับสร้างครับ เชี่ยแม่งโอ้ my god ทอยสองครับ ทอยสองออกสามเออเรียบร้อย งานเนี้ยคือผมบอกเลยว่าแม่งเฮี้ยจริง คือแม่งเฮี้ยมาก อันนี้คือเฮี้ยสัสๆเลยโอ้โห ปืนหมัดสวิตช์ออกครับแต่เขาทอยสิบสองไม่ได้ครับผม ยกเว้นแต่เขาจะทอยถอยหลัง อืมเอาสิ มึงต้องเลือกละเขาเลือกทอยอ่าทอยสี่ครับผม เราต้องมีโล่ก่อนอะถ้าเราไม่มีโล่เล่นยาก ทอยเอ่อ สิบสองครับ อ่ะทอยสิบสองแล้วก็เราจะโดด เดี๋ยวเราจะโดดเลย มาโดดครับผม ขอโล่หน่อยโอ้ไม่ได้โล่ เชี่ยยากยากอยู่ยากอยู่ มันมีหมอกเต็มว่ะโอ้โห ทอยสองครับ ขอโล่เหอะคือขอโล่ขออะไรก็ได้เร็ว โอเคได้โล่ครับบังคับ อ่ะสร้างแลนด์มาร์คเอออันเนี้ยพอพอโอเคได้อยู่ อันเนี้ยคือพอโอเคได้ โดดครับมา โอเคครับใช้ได้ โอเค ตอนนี้คือเหลือ ทอยด้านหน้าครับผมทอยด้านหน้าสิบสองใบ เราทอยไปเลยครับผม มา ชึบพื้นที่กุหลาบชาร์จโล่บังคับ สร้างแลนด์มาร์คอืมอืมเอาสิ มึงโดนหนักอะคือมึงโดนหนักอะ อ่าผมจะ เฮียกลัวเสียทอยสี่มาตรงนี้ครับผม โอเคเฮียและแลนด์มาร์คไปโผล่ตรงนั้นด้วย โอ้โห แม่ง หินชิบหายคือหินยากหินมากจริงอ้าวเขาทอยพลาดครับ ทอยยึดพื้นที่โอเค อันนี้ถือว่ายังยังดีอันนี้ถือว่ายังดีดีถือว่ารอดรอดอยู่รอดอยู่มา โดดครับโอเค มา ดูด อืมเจ็บอ่ะ กูบอกเลยว่ามีเจ็บ เพิ่มค่าผ่านทาง เก้าสิบแปด เอ็ม เราจะทอยเออสี่ครับผม สี่หรือห้าดีวะ สี่แล้วกัน สี่สี่สี่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดดไปด้านหลังนี่เราจะโดดตรงนี้อ่ะ เพิ่มค่าผ่านทาง โอเคเจ็บหนักอยู่ ไปด้านหลังครับ อืมสวย อ่ะมาครับดูดครับเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ โอเค ก็อันนี้ตาที่สองนะเดี๋ยวคือผมขออีกตานึงแล้วกันเผื่อเจอเอลีนเจอเอลีนนี่คือผมว่ามันก็ดีเหมือนกันจะได้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะแก้กันยังไงนะครับผม เอาแล้วครับผมตาสุดท้ายเรามาเจอกับ อีโว พัม สงสัยเราจะไม่ได้เล่นแล้ว เอาจริงๆ เราไม่ได้เจอเอลีแล้ว เอลีส่วนใหญ่ที่ผมเห็นน่าจะไปอยู่ในแผนที่กราฟฟิตี้แน่นอน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะผม แต่คลิปหนึ่งน่าจะเป็นคีมูลนะครับ รอเป็นคีมูลแล้วกัน แล้วคือวันนี้คือผมอะได้กลับมาเล่น ไกอาที่ผมแบบรู้สึกว่าถามว่าเล่นยากไหม มันก็เล่นยากอยู่นะ เพราะว่าเราไม่มีจี้ที่ถือว่ามาแบบย้ายหัวมุม แค่นี้แหละ ก็เราต้องแบบหารองเท้ายูนิคอร์นอะ <laughs> แล้วซึ่งคือผมไม่มี เออ ลืมไป อีเหี้ยนี่ก็มีหมอก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เดี๋ยวลืมไป อีเจ้านี่ก็มีหมอกเหมือนกัน โอ้ ตาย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  ยากยากอยู่ ยากอยู่ ลืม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  ลืมได้ไงวะเนี่ย นี่ก็มีหมอกเหมือนกัน สร้างครับ มา โดนเลย จัดซะหน่อย มีหมวกที่ชาร์จด้วย ถอยสองครับ ไป สวยงาม ไป เคลื่อนที่ สร้างครับ อืม ย้ายออก สวย ขอสร้างถุงดำไว้ตรงนี้แล้วกัน มา โดดครับ หืม โดนที ชาร์จโล่ หืม สร้างอะไรมาให้เลือก โอ้ ไอ้เหี้ย เจ็บหนักอยู่นะ เจ็บหนักอยู่นะ เจ็บหนักอยู่ โอ้ย หืม โอ้โห จี๊ดอะบอกมันมีจี๊ด ไอ้เหี้ย จี๊ดจัด บอกเลยมันมีจี๊ดจัด อื้อหือ ผมเอา เอ่อ ดำผมไม่ไว้แล้วกัน ผมไว้ตรงนั้นอะดีแล้ว โอเค เก็บค่าผ่านทางเพิ่ม เอ่อ ทอยสามหรือห้าก็ได้ครับผม เพราะเรามีเคลื่อนย้ายด้วยไง สบายๆครับผม โอเค มา สร้างดำปั๊บ จี๊ดเลย มีเจ็บอ่ะ โอ้โห โอ้โห อู้ฟู่เลย โอ้ เจ็บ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  โอเคครับผมก็เป็นการที่ถือว่าผมกลับมาเล่นไก่อา แล้วมันฟินนะ เอาจริงๆได้กลับมาเล่นการ์ดเก่าๆถือว่าฟินมากนะผม เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าเป็น Evo Kimoon นะครับผม แล้วแผนที่ที่จะเล่นก็คือแผนที่ Gravity นะครับผม ที่จริงอยากเล่นเอลิเซ่เหมือนกันนะ เพราะว่าเอลิเซ่กับ อี จี ตัวเนี้ยมันสามารถเอามา combo กันได้ อ่า คือผมไปลองเล่นละ มัน combo ได้ครับ แต่มันเล่นยากมาก คือยอมรับว่าเล่นยากจริง มัน มันต้องเล่นตัวเฉพาะทางเท่านั้นน่ะ อืม สำหรับ อี จี ตัวเนี้ย มันเอาไว้เล่นจากตัวเฉพาะทางเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าคลิปหน้าคีมูนจะสามารถสู้เอลีนได้ไหม แต่ส่วนตัวนะครับผมไกอา อ่า จากภาพรวมนะผม คือไม่ได้เจอเอลินก็จริง แต่ก็สู้ยาก เพราะว่า เอฟเฟกต์พื้นที่มันเยอะ เรากว่าจะสู้ได้มันก็ถือว่าหินอยู่เหมือนกันนะครับผมส่วนเอ่อ ไอ เรื่องของการลบการติดตั้งอัญเชิญผมรู้สึกว่าจะมีตัวละครที่สามารถทำได้ก็คือพวกเอลิเซ่มันสามารถลบลบการติดตั้งการอัญเชิญได้นะครับผม ก็พวกเอลิเซ่ที่ต้องเป็นต้องใส่ costume ด้วยนะอ่าซัมเมอร์ก็ทำได้ครับผมเพราะซัมเมอร์รู้สึกจะใส่ถ้าซัมเมอร์ใส่ costume นี่ครับผม ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบการติดตั้ง และสิ่งอัญเชิญซึ่งแน่นอนแมงกะพรุน ก็ลบได้เออผมก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่แบบเรามีอีเจ้าเนี่ย ผมว่าน่าจะแบบเป็นอีกคำตอบหนึ่งที่สื่อว่าเอามาแก้ได้นะผมแต่ประเด็นคือผมไม่มีจี้ย้ายแค่นี้แหละคือซัมเมอร์ผมพร้อมบวกเว้ยแต่ผมขาดจี้ย้าย อ่ะคือจี้ย้ายนะที่เนี้ยก็คือจี้ชิ้นนี้นะครับผมคือผมต้องทำอ่ะคือไม่คือผมต้องทำจริงๆเว้ยไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับผมซัมเมอร์ถ้าเกิดอยากให้ซัมเมอร์เล่นได้ก็ต้องเล่นจี้ชิ้นเนี้ยเท่านั้นอ่ะ จริงๆนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น อี โว คีมูนนะครับผมว่าจะมาดูกันครับว่าคีมูนถ้าเกิดเจอเอลีแล้วหรือว่าไม่ได้เจอเอลีนะครับผมแต่ผมภาวนาว่าขอเจอเอลีสักเกมสองเกมแล้วกันนะครับผมถ้าเจอก็จะดีใจมากนะครับจะได้ทดสอบไปด้วยว่าเออมันสามารถล้มได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งคือไอ้ซัมเมอร์โพทัสซัมเมอร์สิ่งที่ผมติดตั้งอัญมณีสามารถลบแมงกะพรุนแล้วสามารถสู้ โต้กลับกับ พวกเอลินได้ไหมครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย